ด่วนครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยออกมาเปิดเผยความรู้สึกตื่นเต้น พร้อมไหมคืนนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ คลิปนี้สิมาว่าฮอดจอดถึงครับ เรื่องที่พี่น้องหลายๆ ผู้หลายๆ คนมีนัด เหมือนกับพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ หรือว่าธนดล เครือโสม เพิ่นได้ออกมาเปิดเผยนั่นแหละครับ พร้อมกันหรือยัง พร้อมไหมคืนนี้ เพิ่นรู้สึกตื่นเต้นเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ ดังภาพที่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็นครับ เป็นภาพโปสเตอร์ โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ วงมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ ศิลปินมากมายหลายผู้หลายคนครับพี่น้อง ในโปสเตอร์พี่น้องก็จะเห็นบ่ว่าจะเป็นพระเอกใหญ่เข็ม กมลชัย หมิว รัชดาพร ฮอตดี้ ทวีศักดิ์ เอก หนองคู ป๋อมแปม อติพร ตัน อรรถพล รวมถึงอาจารย์นักดนตรีแม็กกี้ และคนที่ขาดบ่ได้ครับ ถ้าขาดคนนี้ไม่มีคณะนี้เกิดขึ้นแน่นอน นั่นคือผู้นำทีมงานครับ นั่นคือหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง คนที่อยู่เบื้องหลัง นั่นคือพ่อกานต์ชัย แล้วก็มีเสี่ยนนท์ มีแม่น้อย พ่อเอก แล้วก็บ่าวเอกรัตนบุรี หลายผู้หลายคนครับ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็นทางโปสเตอร์นี่ มีหน้าใหม่ๆ จากไลฟ์เที่ยวที่แล้วครับ ศิลปินบ่หลากหลายเท่าไลฟ์นี้ครับ ไลฟ์นี้ถือว่าเป็นไลฟ์แก้มือ แก้มือหลังจากที่เน็ตสะดุดเน็ตล่มในไลฟ์เที่ยวก่อน เที่ยวนี้เลยปรับปรุงแก้ไขครับ พ่อเอกจัดให้จัดเต็ม สำหรับความพร้อมในคืนนี้ เหล่าศิลปินก็ทยอยกันมาแล้วครับ บ่ว่าจะเป็นแก้มสกาวเดือน ฮอตดี้ ทวีศักดิ์ ป๋อมแปม อติพร ตัน อรรถพล รวมไปถึงเสี่ยนนท์ มาเบิดแล้วครับ พ่อกานต์ชัยมาเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่ก่อนหมู่ก่อนพวก ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ เป็นผู้จัดการใหญ่ครับ สำหรับวงมุ่นปุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ เป็นวงของลูกสาวพ่อกานต์ชัย อีกหลายๆ ผู้หลายๆ คน ทุ่มเทเต็มที่ครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะ เป็นไลฟ์สุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คืนนี้ไลฟ์แล้วก็จะเป็นปิดฤดูกาลพร้อมไปเลยครับ สำหรับมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ เป็นคณะที่เกิดขึ้นเร็ว และก็ปิดลงเร็ว และก็มีสำคัญครับ มีบ้านเลขที่ บ้านเลขที่นี่หลายกว่าหมู่กว่าพวก สำนักงาน สำนักงานเดียวนี่ครับ แต่บ้านเลขที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละไลฟ์ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเบิ่งดีๆ เด้อครับเด้อ อาจจะไปเข้าบ้านเลขที่ผิดก็เป็นไปได้ เพราะบ้านเลขที่นี่สลับสับเปลี่ยนกันในแต่ละรอบในแต่ละไลฟ์ ก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปให้ความขวัญกำลังใจเนาะ สำหรับทีมงานผู้ที่เพิ่นสิมา เพราะว่างานนี้มาด้วยใจครับ มาด้วยใจฮักกัน มาด้วยใจแพงกันครับ มาด้วยแรงเชียร์แรงใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนำ เนื่องจากว่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็อยากเห็นผู้นั้นมาแน่ เห็นผู้นี้มาแน่ ศิลปินผู้นี้ ศิลปินผู้นั้น ที่ว่าเป็นโตเด่นเป็นโตเด็ด ตบปากรับคำ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ไม่มีใครปฏิเสธ ยกเว้นผู้ที่เพิ่นติดการติดงานอย่างน้องเบียร์จานบาสนี่เพิ่นติดงานติดภารกิจของเพิ่นเนาะ ในด้านการตรวจร่างกาย บ่สามารถที่สิมาได้ เพิ่นก็เลยต้องขอไปก่อนในไลฟ์นี้ แต่ไลฟ์หน้ามาเจอแน่นอน ถ้าบ่มีอุปสรรคอิหยัง ถือว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นจุดศูนย์รวมใจ เป็นจุดศูนย์รวมความฮักความแพงก็ว่าได้เลยครับ เพราะหยังครับพี่น้อง ตั้งแต่แรกเริ่มเข้ามาในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดได้ไปถ่ายคลิปหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง คลิปของผู้นั้น ช่องของผู้นั้นจะเด่นจะดังจะปังขึ้นมาทันที มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทันทีทันใด นั่นคือเรื่องจริง ที่ฮอตดี้กับป๋อมแปมเว้ากันเนาะ ในคลิปผู้ใดได้ไปเบิ่ง ว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งลงรถตั้งแต่ ทำงานตั้งแต่ลงรถ บ่แม่นเด้ครับ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งทำงานตั้งแต่ตื่นขึ้น เฮ็ดงานตลอด ตั้งแต่ตื่นขึ้นครับ ตื่นขึ้นทำงานแล้ว สิออกเดินทางนี่ ตื่นออกมา อาบน้ำเรียบร้อย ทักทายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ทำงานเลยครับ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งทำงานตั้งแต่ตื่นเช้า บ่เช้าเนาะ เวลาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในช่วงที่ตื่น ตื่นปั๊บหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเริ่มทำงานแล้วครับ สิตื่นบ่าย 2 บ่าย 3 ก็เริ่มทำงานตั้งแต่บัดนั้น จนถึงขึ้นรถ ขึ้นรถกลับจากงาน เพราะว่าก่อนไปไลฟ์สด แต่งเนื้อแต่งโต อาบน้ำแต่งเนื้อแต่งโต คุยกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ทักทายโอทาปราศรัย ว่าจะไปสถานที่แห่งนั้นเด้อ ทำงานแล้วได้ครับ อุ๋งอิ๋งทำงานตั้งแต่ตื่นยันดึก ขนาดป๋อมแปมเองก็ยังว่า โอ้ย คันเป็นหนู หนูเฮ็ดบ่ได้ดอก บ่มีความอดทนถึงขนาดนั้น แต่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งอดทนเพื่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอย่างแท้จริง คลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยง ช่องไทสีเกด ชาแนล พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม